สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งการยกหัวมันครับมื้อนี้ โดยการใช้รถยกเรานี่ล่ะครับ นี่ครับ เป็นไงครับพี่น้องหัวมัน ก็บ่ถือว่าใหญ่คักครับ ก็พอเบิ่งได้ครับ ของนี่ครับ เราก็เอาเทื่อละสองถุงครับ ยกมื้อนี้มายกขึ้นรถหกล้อครับมื้อนี้ นี่ครับ เทื่อละสองถุงก็หนักเติบแหน่อยู่ครับ ถุงหนึ่งก็ได้ ถุงละประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลพู้นล่ะครับผมคิดว่า นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ หัวมันก็พอเบิ่งได้ครับพี่น้อง พวงเพชรครับ ก็เป็นหัวดีอยู่ครับ ใส่ขี้ไก่พร้อมครับ มันเลยหัวดี นี่ครับ เราก็ฟันไว้ครับ แยงบ่หลายครับ ยกใส่แล้วก็จั่งมาเก็บใส่ครับ เก็บใส่ทีหลังครับ ฟันไว้ก่อนครับ จั่งมาเก็บใส่ นี่ครับ ขั้น ขั้นตอนการก่อเราครับ ใส่ก็ประมาณใส่เทื่อละสองถุงครับ สามถุงมันน้ำหนักมันอยากหลายครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่อั่นกระบอกไฮยกครับ ผมใช้อั่นขาค้ำเอา มันเลยแรงบ่หลายคือกระบอกไฮยกอะครับ ครับ พอใช้ได้ครับ พอได้ประหยัดแรงงานทุ่นแรงไปอยู่ครับ การใช้งานก็โอเคครับ นี่ครับ เราก็ค่อยไปเรื่อยครับ งานเรื่อยเรื่อยครับ บ่ได้เร่งรีบครับ มีแต่ไทเจ้าของเฮ็ดเอาครับ นี่ครับ การก่อครับ ผมก็เฮ็ดรูก่อไว้ให้เพิ่นครับ เพื่อใช้แบบง่ายง่ายครับ นี่ครับ เบิ่งการยกครับ นี่ครับ สองถุงนี่ก็ถือว่าพอดีครับ บ่ บ่หนักเกินไป บ่แพ้รถพร้อมครับ นี่ครับ เราก็ค่อยไปเรื่อยครับ ไปแรงบ่ได้ครับ ย้านมันเหี่ย เพราะว่าถุงบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ การปล่อยเราก็ได้ ใช้เชือกดึงเอาครับ อัตโนมือครับ เรื่อยครับมื้อนี้จักสิได้จักตันบุครับ กว่าสิแล้ว แล่นไปหาค่ำนะครับ ไปเรื่อยครับ เพราะว่ารถลงไปบ่ได้ครับ เลยได้แล่นไกลแหน่ครับ ครับ หัวมันเราก็โอเคอยู่ครับนี่ น้ำหนักก็ดีอยู่ครับ ผู้ใดสงสัยอันใดอยากรู้อันใดก็สอบถามได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกับการรับชมครับ ขอบคุณครับ